คำคมเพิ่มพลังบวก เราคือผู้ชนะ จงหามันให้เจอ ความฝันและความสำเร็จในชีวิต แล้วเริ่มออกเดินทางไปตามหามันทันที นี่คือข้อคิดคำคมสำหรับผู้ชนะ หนึ่ง ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ตราบใดที่ดวงอาทิตย์ยังขึ้นทุกๆเช้า สอง คุณคิดยังไงชีวิตคุณก็จะเป็นไปแบบนั้น ดังนั้นจงฝันใหญ่เข้าไว้ สาม จงไปให้สุดทาง ตราบที่คุณยังต้องการไปให้ถึงเป้าหมาย สี่ จงเรียนรู้จากคนที่สำเร็จ เพราะนั่นคือทางลัดที่จะทำให้คุณไปได้รวดเร็ว ห้า ชีวิตมีแต่เรื่องท้าทายเสมอ อย่าได้ปล่อยให้มันลอยไปตามยถากรรม หก เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เพราะเราก็มีคุณสมบัติที่ดีเช่นกัน เจ็ด สรรพสิ่งในโลกล้วนงดงาม แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พบเห็น แปด อุปสรรคในชีวิตจะสร้างความเข้มแข็งให้กับเราได้ เก้า ทุกคนล้วนมีพรสวรรค์ จงหามันให้เจอ สิบ อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะมันจะทำให้เราได้เรียนรู้ สิบเอ็ด จงขอบคุณทุกสิ่ง แล้วจะทำให้คุณมีมากขึ้น สิบสอง จงโฟกัสที่ความฝันของคุณเสมอ